เอาเอาเอาหนีก่อนเร็วๆ หยาด เอา สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็มีเทคนิคการกำจัดขี้เหล็กนะครับที่ติดอยู่บนฉากจับชิ้นงานมาฝากนะครับ และหลายคนนะครับอาจจะใช้ มือลูดนะครับแบบนี้นะครับ ทำความสะอาดแบบนี้นะครับ แต่ มันไม่ค่อยสะอาดนะครับ วิธีทำความสะอาดที่ถูกวิธีนะครับให้หาแปรงนะครับที่เป็นขดลวดนะครับมาทำการขัดออกครับ นี่ครับขัดไปเลยนะครับ เห็นไหมครับสะอาดแล้ว นี่นะครับ ง่ายๆครับแป๊บเดียว ฉากของเรานะครับก็สะอาดแล้วนะครับ ไม่ต้องมาใช้มือลูดนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีถุงมือนะครับเหล็กตัวนี้ก็จะบาดมือเรานะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็มีเทคนิคง่ายๆนะครับในการนำขี้เหล็กออกจากแม่เหล็กจับฉากมาฝากนะครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ